เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้ก็วันลอยกระทงกันอีกแล้ว เหมือนเช่นเคยธรรมเนียมช่องไม่ว่าจะล้มหายตายจาก แต่คลิปลอยกระทงนี่ต้องมี ก็จริงๆปีนี้นี่คุณสังเกตเห็นเวลาไหม ตอนนี้ 5 ทุ่ม 26เอาตรงนะผมว่า ยิ่งโตขึ้นเรายิ่ง แบบไม่ค่อยอินกับเทศกาลไหม คือผมปีนี้คือผมเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้มันคือวันลอยกระทง จากใจเลยผมไม่รู้ด้วยปัจจัยที่ว่าการสวรรคตหรือเปล่าคือทำให้งานรื่นเริงมันอาจจะไม่ค่อยได้รับการโปรโมท มากนัก ซึ่งเราก็มาลอยกระทงกันดีกว่า ซึ่งผมก็แน่นอนผมลอยกระทงออนไลน์ครับ คือปีนี้ผม ไป งานวัดมาแล้วแหละคนเยอะมากเลยแปลกใจเหมือนกันตอนแรกนึกว่าคนจะน้อย อาจจะเป็นเพราะด้วยคนละครึ่งไหม ช่วงที่แบบ ใครเขากำลังกระตุ้นเศรษฐกิจกันคนเลยออกมาจับจ่าย เดินงานกันนะ เยอะมากแถววัดผมนี่คนลืมล่ำเลยแปลกกว่าที่ผมคิดทั้งที่ความจริงแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำวันนี้วันลอยกระทง ลืมไปแล้วโอเคไม่เป็นไร เรามาเลือกกระทงกันดีกว่าว่าเราจะ เอาอะไร เอ้ยปีนี้เข้ามาธีมแบบ แบ่งเป็นภาคนะ ผมเลือกภาคอะไรดี ข้าวแต่นนะลุงพลไหมเนี่ย ภาคเหนือจังหวัดลำปาง ขนมไทยกับ ขนมโคในภาคใต้เนี่ยพี่บ้าวร้อยแรงนี่ต้องเรียกคนใต้อยู่แล้ว เอ้ยอะไรโอ้โหเดี๋ยวนี้มีโฆษณานะ เดี๋ยวนี้นะมีนะ นิเกะนะปิดไงนะเอา เราเลือกเป็นอะไรดีครับผม ดาวเรืองอุ้ยขอโทษครับ เด้งเด้ง ดาวเรืองงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภบานไม่รู้โรยรักหวานยาวนาน กล้วยไม้สุขภาพดีไร้โรคภัยดอกรักความรักดีมีมิตรแท้ดอกเข็มความรู้มีสติปัญญาที่เฉียบคม ปีนี้ผมว่า น่าจะอยากได้งานก่อนนะเนี่ยอยากมีงานดีๆนะทำ เพื่อผมรู้สึกว่ามัน อย่างกับซีรีส์ Coming of Age มันแบบว่าก็โฆษณาอีกแล้ว Lazada หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปว่ะ จริงๆนะ ชื่อของคุณผมชื่ออะไรดีธนวยคงควยทอนเฮ้ย ชื่อ ชื่ออะไรดีวะ มันคิดไม่ออกอ่ะอันนี้นี่ ชื่อนี้เลยข้ามอธิษฐานขอให้พระเจ้าโชคดีด้านการงานทำมาค้าขายเจ้านายรักลูกน้องเชื่อฟัง ปังทุกเรื่องด้วยเถิดลบลบลบไม่เอา ขอให้ ได้ เพื่อนร่วมงาน ดีๆมีความสุข กับชีวิต วัยทำงาน นี้ แม่ง coming of age จริง ลอยเลย ดึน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  ตึนตึนตึน เรียบร้อยครับผมลอยกระทงออนไลน์แล้ว ก็คลิปนี้ก็จะลงก็ประมาณเที่ยงคืนนะผมขออวยพรอะไรหน่อย ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับผมก็แล้วใครชอบใครขอให้ได้ไปลอยคนนั้นนะครับแล้วก็ อย่าลอยอะไรที่มันทำร้ายกับ ธรรมชาตินะครับผม ถึงต่อให้ลอยด้วยอะไรมันก็ทำร้ายทางอ้อมอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกันอีกที น่าจะคริสต์มาสให้ผมเดา <laughs> บ๊ายบาย